สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผมซีกุงเริ่สวัสดีนะครับผมเนี่ยอยากจะให้องค์กรผมเนี่ยทุกทกคนดูแลท่านให้ดีสุดระบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์แอดอะไรต่างๆเนี่ยนะหาคนมาทำหมดเพื่อจะทำให้เราเป็นหนึ่งให้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไลน์แอดเนี่ยนะในเดือนที่แล้วเนี่ยเราใช้เวลาใครไลน์มาเราตอบกลับไม่นานเกินย0นาิวันี หลังจากนั้นก็เดือนที่ผ่านมามันเริ่มเกินละผู้ที่ใช้บริการมากขึ้นละตอนนี้คนที่เป็นสมาชิกไ i อ้อนเนี่ย2 5 0 0 0กว่าคนจากวันแรกที่เปิดเมื่อเมื่อเมื่อปีกว่าที่แล้วเนี่ยมีแค่2.300คนเดี๋ยวนี้2 0 0 0คนละการบริการเริ่มไม่พอละผมอยากจะบอกว่าไลอ้อเป็นช่องทางหนึ่งนะที่ท่านใช้บริการในยามหยุดหรือในช่วงเย็นนะแต่ถ้าเป็นชั่วโมงธรรมดา,าต่างเนี่ยคุณใช้บริการ ตามสาขาที่ใกล้บ้านนะยางน้อยๆเด็กสาขาเขาเจอคุณเขาจะรู้พฤติกรรมของแต่ละคนว่าคุณส่งงานประเภทไหนหมาก่สุดผมมีผมมีช่อท,ที่อยู่มันเลยอยู่สจังหวัดคือในกรุงเทพนะโดที่บางบอนนะที่เชียงใหม่ที่หาดใหญ่แล้วก็ที่ร้อยเอ็ดก็จะหมุนเวียนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็ดูนะผมยังมีมือถืออยู่่าไลอทนะที่ไลไปนี่นะ มันช้ายังไงแล้วถ้าเกิดช้าผิดปกติผมก็จะได้ช่วยให้กับแผนกอื่นช่วยกันตอบด้วยอะไรที่ผมบริการคุณแล้วยังไม่ทันใจผมขอรับไว้แล้วจะปรับปรุงให้ได้แต่ท่านต้องให้ข้อมูลผมไม่ไม่ไม่ใช่ท่านบอกว่าโอ้อไรอันนี้ช้าแล้วช้าตรงไหนล่ะทะเบียนขนานช้าบอกมา,าเลยทะเบียนคันนี้ช้าเวลานี้วันนี้ออกมาผมไปค้นข้อมูลติดคาอะไร อาจจะติดขัดจากคนของผมหรืออาจจะติดขัดจากตัวตัว,ต,วตัวท่านไม่เข้าใจระบบหรืออาจจะติดขัดจากเทคโนโลยีถ้าเรารู้เราแก้ตรงจุดแต้ท่านบอกว่าช้าไม่ได้บอกละเอียดผมไม่รู้จะแก้ยังไงผมมีมือถืออยู่ผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วผมเชื่อผมไม่ผูดห่านเนี่ยไม่มีใครคนนั้นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วบอกเบอร์โทรศัพท์ในที่นี้ได้ว่าเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เก้าแปดหกทำไมผมต้องเปิดอ่ะเพราะผมอยากจะรู้ว่าในวันที่ฉุกเฉินอย่างเช่น ลูกค้าคุณขับรถชนคนรันเกิดตายขึ้นมาล่ะตำรวจจะต้องจับลูกค้าคุณเข้าคุกละในกรมธันท์มีเงื่อนไขประกันตัวอยู่ใช่เป็นหรือเปล่าผมเชื่อว่าใช่ไเป็นถ้าผมรู้ผมก็จะประสานงานกับบริษัทประกันไปว่านี่ยลูกค้าผมติดคุกอยู่นะให้ไปประกันตัวออกมามันก็ยังมีขั้นตอนอะบริษัทประกันตัวออกไปประกันตัวปุ๊บพนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่ได้เพราะว่าบริษัทมีพันธบัตรประกันตัวไม่ได้ต้องไปรับรองพันธบัตร ต้องไม่เบิกตอนจากประดับนี้อ่าล่ะถ้าเป็นวันเสาร์ล่ะวันอาทิตย์ล่ะวันจันทร์ล่ะเพื่นลูกค้าคุณติดคุกสี่วันอ่ะอย่างนี้ผมแก้ปัญหาเลยแลลวผมก็เอาเงินสดไปประกันตัวมาสีแล้วผมก็ไปเคลียร์ระวังโบเกอร์สีกุ้งกับบริษัทวันไพเอาเงินคืนมาเขาก็วันธรรมดาไปเปลี่ยนหลักทรัพย์แล้วผมว่เาเงินผมคืนมาลูกค้าสบายใจไหมลูกค้าสบายใจคุณก็สบายใจด้วยคุณก็สมาสมารถขายงานได้ต่อนี่คือเกตเล็กๆน้อยๆที่ ผมเ่ยต้องมาเปิดมือถือยี่สิบสี่โมงผมไม่รู้ว่าการชนคนตายเนี่ยมันช่วงโมงไหนเวลาไหนเ,ออเราต้องเตรียมกันพร้อมอยู่ตลอดออกมาอะไรที่ลูกค้าไม่พอใจโบเกอร์อื่นทําไม่ได้เราต้องทําได้เราถึงพิจิตใจลูกค้าได้นั่นคืออยากจะบอกว่าสีกรุงโบเกอร์เนี่ยเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านขอมาถ้าไม่เอ,อ่อไม่เหนือบ่ากว่าน,นั้นเราทีบทําให้เลยแต่ถ้าบางที่ท่านขอมาเทคโนโลยียังไปไม่ถึงก็องขอเวลาเรา เชื่อแน่ว่าท่านเจอปัญหาอุปสรรคนะแล้วมาบอกเราเราก็จะรูวเกันแก้แก้ไขให้แล้วองค์กรเราก็จะรับวันรับวันก็โตขึ้นโตขึ้นนะจนไม่มีใครไล่หลังเราใครพูดถึงศรีคุณอ๋อบริษัทนี้ดีนี่ไม่ใช่บริษัทนี้ฟู้ลองยีเลยผมไม่ต้องจารพนักง,งานผมห้าร้อยกว่าคนซอจีผมแสนแปดหมื่นกว่าคนน,นะเข้าไปแล้วไปเจอองค์กรไหนนะพอบริษีกคุณอ๋อเขาดีนะนะเขาบริการใช้ได้ว่ะ ลูกค้าไม่ทิ้งว่าเออนั่นคือสิ่งที่เราต้องการได้ได้คือส่วนหนึ่งแต่ชื่อเสียงต้องไม่ตกขาดตกบกพร่องเราอยากจะได้ตังค์แต่สิ่งนี้เหนือกว่าเราอยากจะได้ชื่อเสียงเราต้องให้ทุกคนทุกสังคมยอมรับเราเป็นคนดีเป็นบริษัทโบเกอร์ที่มีคุณภาพผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ